ลุงเก็บขยะคนหนึ่ง เดินผ่านหน้าโรงเรียน เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ นั่งก้มหน้าร้องไห้เงียบๆ หนูทำไมไม่เข้าเรียนล่ะลูก เด็กเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหล หนูไม่มีเงินซื้อหนังสือค่ะ พ่อป่วย แม่ขายของไม่พอใช้ ลุงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดเบาๆ รอตรงนี้นะลูก ไม่นาน เขากลับมาพร้อมหนังสือมือสอง ห้าเล่ม เก่าแต่สะอาด เขาเก็บจากถังขยะ ล้างเอง เย็บปกเอง เอาไปเรียนเถอะลูก ลุงเก็บไว้เผื่อเด็กที่ต้องการแบบหนู เด็กหญิงกอดหนังสือแน่น น้ำตาริน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ สิบห้า ปีผ่านไป คลินิกเล็กๆ แห่งหนึ่ง เปิดใหม่ในชุมชน หมอสาวในชุดกาวขาว ก้าวออกมาต้อนรับ ชายชราในเสื้อผ้าซอมซ่อ ลุงจำหนูได้ไหม หนูเป็นเด็กคนนั้น ที่ลุงให้หนังสือ หนูเรียนจบหมอได้เพราะวันนั้น ลุงมองไม่ชัดอีกแล้ว ตาเริ่มฝ้าฟาง แต่น้ำตายังไหลได้ดี วันนี้หนูเปิดคลินิกรักษาฟรีที่นี่ และจะดูแลลุงฟรีตลอดชีวิตค่ะ ลุงยิ้มทั้งน้ำตา หนูทำให้ลุงรู้ว่า ขยะที่ลุงเก็บไม่ใช่ขยะ แต่มันคือโอกาสของใครบางคน ในสิ่งที่คนมองข้าม อาจมีสมบัติซ่อนอยู่